สวัสดีครับ ผมจี5เจและช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale wcf ครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลกลุ่มหมวกฟางนะครับ นี่มีอัปเดตมาแล้ว หัวข้อในวันนี้นั่นก็คือ กลุ่มหมวกฟางเนี่ยใครคอแข็งที่สุดในกลุ่มครับ โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ จัดอันดับใครคอแข็งที่สุดในกลุ่มหมวกฟางนะครับ ไปดูเลยครับ อันดับ 10 นะครับ นั่นก็คือชอปเปอร์ของเรานั่นเองครับใสๆชอบกินขนมหวานกินนมมากกว่านะครับ อันดับ 10 ก็เลยตกเป็นของชอปเปอร์ครับ ไปต่อกันที่อันดับ 9 ครับ อันดับ 9 นั่นก็คือลูฟี่ของเรานั่นเองครับ นี่ ไม่ใช่สายคอแข็งนะลูฟี่นะสายกินมากกว่านะครับ นี่ก็เลยได้อันดับ 9 ไปครับสำหรับกัปตันหมวกฟางของเรานะฮะ ถัดมาครับอันดับ 8 นะครับ เป็นเพื่อนสนิทของเขาเลยครับ นั่นก็คืออูซบปุน นี่อูซบนั่นเองครับ เห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่สายดื่มนะครับ อูซบก็ตามมาเป็นอันดับ 8 ครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นใครเอ่ย เขาคือบรูคครับ นี่ครับบรูคนะครับ มาที่อันดับ 7 ของบรูคนะครับครองไป ต่อไปนะครับ คนที่คอแข็งอันดับ 6 นะฮะ อันดับ 6 นั่นก็คือโรบินของเรานั่นเองครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสายดื่มคนหนึ่งเลยนะ โรบินนะครับ ไม่ธรรมดานะ ต่อมาครับ อันดับ 5 กันแล้วนะครับผม ซึ่งอันดับ 5 ของเรานั่นก็คือ ซันจิของเรานั่นเองครับ นี่ซันจิก็ผู้ชายนะ ก็แมนๆหน่อยก็มีดื่มบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อันดับที่ 4 ครับ อันดับที่ 4 เป็นใครรู้ครับ แฟรงกี้ของเรานั่นเองครับ นี่แฟรงกี้ เอ้ยจริงๆแฟรงกี้น่าจะเป็นแบบว่า ดื่มเก่งนะ แบบอันดับ 1 อันดับ 2 นะ แต่ไม่ใช่ครับ เป็นอันดับที่ 4 นะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็เหลืออัน 3 อันดับแล้วนะครับ อันดับที่ 3 ครับ นั่นก็คือ นามิของเรานั่นเองครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ นามินะฮะ ดื่มเก่งเป็นอันดับ 3 ของกลุ่มเลยนะครับ และอันดับ 2 นะฮะ อันดับ 2 นั่นก็คือ โซโลของเราครับ โอ้โห เสียแชมป์นะครับ เสียแชมป์ไปแล้วนะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าโซโลเป็นอันดับ 1 นะ เพราะว่าฉากของโซโลดื่มเยอะ แต่ตอนนี้ครับอาจารย์โอดาบอกว่าอันดับ 1 จะเป็นใครไม่ได้นอกจากสมาชิกใหม่ครับ จินเบของเรานั่นเอง วู้ เอาละครับก็สรุปกันอีกทีนะฮะอันดับ 10 เป็นชอปเปอร์นะครับผมอันดับ 9 เป็นลูฟี่อันดับ 8 เป็นอุซปอันดับ 7 เป็นบรูคอันดับ 6 เป็นโรบินนะครับอันดับ 5 เป็นซันจิอันดับ 4 เป็นแฟรงกี้แล้วก็อันดับ 3 เป็นนามินะครับส่วนที่ 2 ก็คือโซโลและอันดับ 1 ก็คือจินเบนั่นเองครับ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับครั้งนี้นะครับข้อมูลที่เอามาพูดกันเนี่ยก็มาจากในหนังสือ การ์ตูนวันพีชนะครับเล่มล่าสุดนะครับเป็นมุมตอบคำถามข้อมูลจากอาจารย์โอดะนั่นเองครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบข้อมูลแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ของเราด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ